ความเดิมตอนที่แล้ว จูบไม่เป็นเหรอ ถ้าจูบไม่เป็นก็อยู่เฉยๆ เดี๋ยวพี่จะสอนให้ ฝ่ามืออบอุ่นทั้งสองข้างโอบประคองแก้มนวลใสเอาไว้มั่น ก่อนที่ริมฝีปากรุ่มร้อนของนายหัวหนุ่มจะประทับลงบนกลีบปากบางที่เผยเตรียมร้องประท้วงกับบทเรียนที่เขากำลังเริ่มต้นทำการสอนให้อย่างใจดี ทว่าเสียงเหล่านั้นกลับขาดหายไปในลำคอก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเสียงครางกระเส่าแผ่วเบาและนั่นก็ยิ่งชวนปลุกกระตุ้นให้ผู้รุกรานรู้สึกถึงความร้อนระอุภายในร่างกายจนแทบจะควบคุมเอาไว้ไม่อยู่ เป็นไง ร่างสูงกระซิบถามเสียงเบาหวิวหลังจากห่างจากริมฝีปากสีเรื่อของอีกฝ่ายกลับมาเพ่งมองใบหน้าเด็กหนุ่มที่ขึ้นสีแดงจัดและปากที่เริ่มบวมช้ำอย่างเห็นได้ชัด พี่ตะวัน ทีนี้จูบเป็นหรือยัง ครูผู้สอนถามนักเรียนฝึกหัดอีกครั้ง พร้อมส่งประกายสายตาพราวระยิบและรอยยิ้มยั่วเย้าอย่างผู้คุมเกม พี่ตะวัน ผมต้องไปทำงานแล้ว ไม่ว่างพอจะมาเล่นบทจูบกับพี่หรอกนะ ข้าวปั้นต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อรวบรวมเรี่ยวแรงที่แสนอ่อนเปลี้ยดันตัวคนรักเก่าให้ห่างออกไป ทั้งที่ขาแขนก็เริ่มจะหมดแรงยืนเข้าไปทุกทีเพราะรสจุมพิตที่พาให้เคลิบเคลิ้มหลงใหลไปกับเขา คำก็ทำงาน สองคำก็ทำงาน ลืมไปแล้วเหรอว่าใครเป็นเจ้าของรีสอร์ท ผมไม่เคยลืมหรอกครับ ก็นั่นน่ะสิ แล้วถ้าเจ้าของยังไม่อนุญาตให้ไปจะกล้าขัดคำสั่งพี่ไหม เขาส่งยิ้มเยาะ เหตุการณ์นี้คงเป็นครั้งแรกที่ตะวันใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าพี่เหมือนพี่ตะวันคนเดิมของข้าวปั้นเมื่อหกปีก่อน และแม้ตอนนี้จะเริ่มมีแนวโน้มว่านายหัวกำลังแสดงออกหลายอย่างที่ไม่มีความเกลียดชังหมางเมินมาปะปนอย่างเช่นตอนแรกที่เจอหน้า แต่ใช่ว่าชายหนุ่มจะเอ่ยปากยอมยกโทษให้กับการกระทำอันแสนเลวร้ายของเด็กหนุ่ม เขาแค่อ่อนลงให้เท่านั้นเอง เท่านั้นจริงๆ ทำไมเงียบไป ทำไมถึงตอบไม่ได้ ตะวันยิงคำถามใส่ไม่หยุดหย่อน และไม่เว้นช่องว่างให้ข้าวปั้นได้คิดอะไรอีก ก็ พี่ตะวันไม่เหมือนเมื่อก่อน หรอ แล้วพี่เปลี่ยนไปยังไงบ้างล่ะ เขากระตุกยิ้มมุมปาก แล้วถามจริงจัง สรรพนามที่ใช้ก็ยังไม่เปลี่ยนไป เป็นฉันหรือว่าผมแบบเดิม ดูเจ้าเล่ห์ ร้ายกาจ บ้าอำนาจ เผด็จการ เด็กหนุ่มพูดอย่างไม่มีปิดบัง หมดหรือยัง ร่างสูงถาม พร้อมขยับร่างเข้ามาใกล้ แล้วคว้าตัวคนที่บรรยายสรรพคุณของเขาอย่างละเอียดมาไว้ในอ้อมแขน ถ้ามากกว่านั้น ผมคงอยู่ใกล้พี่ตะวันไม่ได้หรอก แปลว่า ถ้ามีแค่สี่ข้อนั้น จะยอมอยู่ใกล้พี่อย่างนั้นเหรอ ปล่อย ปล่อยผมได้แล้วนายหัว คราวนี้ข้าวปั้นทำเสียงวิงวอนขอร้อง เพราะถ้าเกิดยอมให้ตะวันกอดรัดอยู่เช่นนี้ต่อไป เขาไม่แน่ใจว่าเรื่องทุกอย่างมันจะจบลงแค่การจูบอันแสนเร่าร้อนนั่นหรอกนะ ยัง ยังปล่อยไม่ได้ แต่ว่าผม ต้องไปทำงาน ผมมีงานต้องทำ ผมไม่ว่างมาต่อล้อต่อเถียงด้วยหรอกนะ จะพูดแบบนั้นใช่ไหมข้าวปั้น ตะวันต่อให้อย่างรู้ทันความคิดทั้งที่เจ้าของชื่อยังเอ่ยไม่จบประโยคดี คราวนี้เด็กน้อยเลยได้แต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายกับความเผด็จการของอีกฝ่าย ก่อนจะงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้ยามจำเป็น พี่ตะวัน อะไร มันไม่สนุกหรอกนะ เที่ยวมากอดแฟนชาวบ้านแบบนี้ เข้าใจหรือเปล่า ได้ผล คราวนี้ตะวันถึงกับชะงัก ใบหน้าที่ดูเจ้าเล่ห์กรุ้มกริ่ม เปลี่ยนเป็นบึ้งตึง ดวงตาฉายแววดุดันเย็นชา เขากลับมาเป็นนายหัวคนเดิมอีกครั้ง แม้ข้าวปั้นจะพร่ำบอกตัวเองในใจ ว่าไม่อยากทำแบบนี้ก็ตามที นั่นสินะ ฉันลืมไป ตะวันปล่อยร่างบางให้เป็นอิสระ ปล่อยให้เด็กหนุ่มกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนตัวเขาได้แต่ยืนหันหลัง ขบกรามแน่นเมื่อได้ยินชื่อของกวินจากคนตัวเล็กเมื่อครู่ เหมือนเป็นการย้ำเตือนอะไรหลายๆอย่าง อย่างให้เขาวนเวียนอยู่กับความเจ็บช้ำ ยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียดตัวเอง ที่พยายามเท่าไหร่ก็ฉุดรั้ง ไม่ให้เข้าใกล้เด็กนั่น ไม่เคยสำเร็จสักที เด็กบ้า ชายหนุ่มสบถออกมาเพื่อระบายความรู้สึกหลังจากข้าวปั้นออกไปจากบ้านของเขาแล้ว ก่อนจะล้มตัวลงนอน แต่ก็ข่มตาให้หลับไม่ได้จึงตัดสินใจลุกขึ้นมา เปิดรายการโทรทัศน์ดู แต่กลับดูไม่รู้เรื่องเลย เพราะจิตใจสับสนว้าวุ่นกับคำพูดของเด็กหนุ่มหน้าหวาน หนำซ้ำยังคิดถึงแต่ริมฝีปากบอบบางของคนรักเก่า ที่เพิ่งได้ลิ้มลองเป็นครั้งแรกอีกด้วย มีนายิ้มหน้าระรื่นรับเช้าวันใหม่ เมื่อทราบเรื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า นายหญิงเดินทางเข้ากรุงเทพเช้านี้ และเมื่อเธอมาถึงบ้านพักของนายหัว รถของนายหญิงจันทราก็ไม่อยู่ที่รีสอร์ทแล้ว นั่นหมายความว่า เธอนั้นได้พบทางสะดวกที่เธอจะเข้าถึงตัวเจ้านายหนุ่มได้ง่ายขึ้น โดยไม่มีใครมาคอยกีดกันขัดขวาง แม้นายหญิงจะเคยเรียกตัวเธอไปตักเตือนถึงเรื่องการวางตัวเวลาอยู่ในบ้านนายหัวแล้วก็ตาม แต่มีนาไม่เคยที่จะใส่ใจกับคำพูดเหล่านั้น เธอยืนสงบนิ่ง ฟังนายหญิงอบรมสั่งสอน แต่ภายในใจกลับคิดไปถึงแต่เรื่องอื่นไม่ได้นำพาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในสมองสักนิดเดียว ทว่าเมื่อเขามาถึงในห้องนอนของเจ้านายรูปหล่อตอนแปดโมงเช้า เพื่อจะทำความสะอาดรอยยิ้มของเธอกลับต้องหุบลงเฉียบพลัน เมื่อเห็นร่างของผู้ชายอีกคนอยู่ในห้องนอน แถมกำลังรื้อค้นเสื้อผ้าออกมาจากกระเป๋าเป้ เพื่อนำไปแขวนในตู้ใบเดียวกับนายหัวตะวัน เอ่อ คุณมาทำอะไรที่นี่หรอคะ มีนาเลิ่กลั่ก ถาม ใจเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อสังหรณ์อะไรบางอย่าง เลยเป็นข้าวปั้นที่หันมามองทางเธอ แล้วอธิบายให้เข้าใจตรงกัน ผมต้องมาค้างที่บ้านนายหัวชั่วคราว ระหว่างที่นายหญิงจันทราไม่อยู่ครับ อ่า งั้น งั้นเหรอคะ มีนายังตกตะลึงไม่หาย ความหวังของเธอที่จะได้เข้าใกล้ผู้ชายที่ตนหมายปองพังทลายลงฉับพลัน พี่มีนาทำความสะอาดห้องนอนของนายหัวเหรอครับ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรครับ ห้องนี้เดี๋ยวผมเป็นคนจัดการเอง เออ แต่ว่า มีนาพยายามจะคัดค้านในสิ่งที่อีกฝ่ายอาสาจะลงมือทำ ที่นายหญิงให้ผมมาค้างที่นี่ เพราะมีงานให้ผมช่วยทำนะครับ ข้าวปั้นเอาชื่อนายหญิงมาอ้าง เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะคอยกันมีนาออกไปให้ห่างจากตะวันตามที่นายหญิงร้องขอ ทั้งที่ตอนนี้ก็เห็นว่าแม่บ้านสาวไม่มีพิษมีภัยหรือแผลงฤทธิ์เดชอะไรใส่เขาเลยแม้แต่น้อย ฉันเข้าใจแล้วค่ะ แม้ปากจะพูดไปอย่างนั้น แต่ในใจเธอกลับรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมาก และความริษยาก็พุ่งขีดสุดจนเผลอกำมือแน่นข้างลำตัวเพื่อสงวนท่าทีไม่ให้กรีดร้องโวยวายใส่คนตรงหน้าออกไป ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ มีนาเดินกลับไปทำงานด้านนอกอย่างเสียดาย นึกเกลียดชังผู้ชายหน้าหวานที่เป็นก้างชิ้นใหญ่ของเธอในเวลาเหมาะเจาะเช่นนี้ เจ็บใจนัก เมื่อมีนาออกไปจากห้องแล้ว ข้าวปั้นจึงหาชุดลำลองไว้ผลัดเปลี่ยนเตรียมอาบน้ำแล้วพักผ่อน เมื่อเช้าหลังจากเลิกงาน เขาก็หาอาหารใส่ท้อง พร้อมกับย่างกุ้ง ซึ่งเป็นข้าวต้มทะเล ตามด้วยปาท่องโก๋ และน้ำเต้าหู้ที่ร้านตรงหัวมุม ก่อนจะถึงทางเข้ารีสอร์ท รสชาติของข้าวต้มอร่อยถูกปากจนเขาสั่งเพิ่มอีกชาม พอได้เสื้อผ้าที่ต้องการจะสวมใส่แล้ว ข้าวปั้นจึงเอามาวางไว้บนเตียงนอน แล้วคว้าผ้าขนหนูผืนใหญ่เดินหายเข้าไปในห้องน้ำ ยังดีที่การมานอนค้างกับนายหัวทำให้เขาตระหนักนึกถึงความสบายใจอีกข้อหนึ่ง ว่าไม่ต้องมานอนร่วมเตียงเคียงหมอนกับเขา เพราะเวลาหลับนอนไม่ตรงกันอยู่แล้ว เด็กหนุ่มมาถึงบ้านพักก็ไม่พบคนเป็นเจ้าของบ้านคาดว่าพี่ตะวันคงออกไปจัดการงานในสำนักงานหรือไม่ก็ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ร่างบางใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานสิบห้านาที ก่อนจะออกมาด้วยผ้าขนหนูที่พันกายท่อนล่างเอาไว้ เรือนร่างขาวนวลผ่องใส ช่วงบนมีหยดน้ำเกาะกระจายอยู่ทั่ว กลิ่นหอมของครีมอาบน้ำลอยฟุ้งตามออกมา และความคิดที่เขาจะรอดพ้นจากนายหัวก็อันตรธานหายไปในพริบตา เมื่อผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรแห่งนี้มายืนกอดอกรอท่าอยู่หน้าประตูห้องน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เล่นเอาข้าวปั้นถึงกับผงะ แต่ยังดีที่ตั้งสติได้ทันไม่ล้มหงายหลังไปซะก่อน พี่ตะวัน อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ คนถามมองสำรวจไปทั่วร่างบางอย่างจับจ้าง ไม่มีปิดบัง แต่ก็ไม่ยอมที่จะเบี่ยงตัวหลบให้เด็กหนุ่มออกมาสวมเสื้อผ้าด้านนอก ทว่าอีกฝ่ายกลับทำตัวไม่ถูกเมื่อต้องอยู่ต่อหน้าเขาในสภาพเกือบเปลือยแบบนี้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมนึกว่านายหัวอยู่ที่รีสอร์ทซะอีก ข้าวปั้นกลั้นหายใจถามเขาออกไป หากอีกฝ่ายกลับกระตุกยิ้มมุมปาก ตอนกลางวันถึงจะเข้าไปสำนักงาน พอดีเมื่อคืนนอนไม่เต็มอิ่ม เลยว่าจะเข้ามานอนพักสักหน่อย อะไรนะ แล้วผมล่ะ ทำไม ตะวันเอ่ยถามด้วยความสงสัย ผมจะนอนตรงไหน ถามอะไรงี่เง่าแบบนั้น ก็นอนเตียงเดียวกันนี่ไง ฮะ นอนเตียงนี่น่ะเหรอ คราวนี้ข้าวปั้นถึงกับเบิกตาโตอย่างกับเห็นผีเมื่อได้ฟังเขาพูดชัดๆ อีกครั้งจนคนร่างสูงนึกรำคาญหันไปหยิบชุดลำลองบนเตียงที่เจ้าตัวเตรียมไว้แล้วส่งให้ ไม่ต้องพูดมาก ใส่เสื้อผ้าได้แล้ว หรือจะนอนโดยไม่ต้องใส่อะไรเลย ผมนึกว่าจะต้องนอนคนเดียวตอนที่นายหัวเข้าสำนักงานหรือไปที่รีสอร์ท คนตัวเล็กพูดตามสิ่งที่ตัวเองคิดมาตลอดทั้งคืน หมายความว่าถ้าฉันนอนอยู่ในห้องด้วย นายก็จะนอนไม่ได้ว่างั้น ถามจริงๆเถอะ มันจะอะไรนักหนา กับแค่นอนด้วยกัน ทำอย่างกับไม่เคยนอนด้วยกันไปได้ ตะวันเพิ่งรู้ตัวว่าเขาเผลอยกเอาเรื่องในอดีตมาอ้างเมื่อตอนได้คบหากัน ซึ่งข้าวปั้นก็ต้องยอมรับว่าเคยนอนเตียงเดียวกันกับเขาตอนที่ชายหนุ่มมาค้างที่บ้าน แต่นั่นเขาไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามนอกจากการดึงร่างบางเข้าสู่อ้อมกอดแล้วหลับใหลไปด้วยกันเท่านั้นเอง ทว่าตอนนี้เขาไม่ใช่พี่ตะวันคนเดิม เหตุการณ์เมื่อคืนยิ่งย้ำชัดว่าเขาเจ้าเล่ห์มากมายขนาดไหน แถมยังถึงเนื้อถึงตัวออกบ่อยในระยะหลังๆ เอาเถอะ ผมคิดว่ายังไงตอนนี้ก็หนีไปไหนไม่พ้นอยู่ดี ข้าวปั้นรับเสื้อผ้ามาไว้กับตัวหลังจากที่นายหัวยื่นส่งให้อยู่นาน เวลาไม่ดื้อก็น่ารักดีเหมือนกันนี่ เขาเอ่ยชมพร้อมก้าวมาประชิดตัวร่างบาง นึกอยากแกล้งอีกฝ่ายด้วยการกระตุกปมผ้าขนหนูนั่นออก ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ที่คนตัวเล็กมัวชักช้ากับแค่การเปลี่ยนเสื้อผ้าต่อหน้าเขา ก็ไม่ยอมทำสักที เขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง เลยนึกสนุกยกเอาเรื่องเมื่อคืนมาพูด แล้วที่สอนไปซึมซับบ้างหรือยัง ว่าไงนะ ข้าวปั้นถามเขาตาโต พอจะเข้าใจในความหมายนั่นแล้ว หรือว่าต้องทบทวนบทเรียนกันใหม่อีกครั้ง ไม่เอานะพี่ตะวัน ร่างบางเริ่มฉุน แต่ใช่ว่าเขาจะฟัง แต่ครั้งนี้รับรองว่ามันต้องพิเศษกว่าเดิมแน่นอน ไม่พูดเปล่าหากมือของเขากลับมาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงปมผ้าขนหนูของคนตัวเล็กจนร่างบางถอยหลบไม่ทัน เอ๋ อะไรกันนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อืม ใช่ใช่ไหม ใช่อย่างที่คิดหรือเปล่านะ หรือจะหักมุมกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บาย